ลงน้ำเนาะ ฝนก็น่าสิตกลงมาแน่ ตอนนี้สอบตเดินเข้ามาแล้วจะพูดอย่างไรยังไม่ทราบ เละมันมีเละ เพื่อนว่าอยากให้ว่าซื้อเพื่อนออกไปแน่
ทีมงานน้องอาคูนหมู่ห้า
ทีมงานกลางแมว
เออทีมงานน้องอาคูนหมู่ห้าครับพี่น้อง
ขี่แมว
เป็นงานบุญบั้งไฟประเพณีตำบล
สามแปดถอย
ใช่ว่าจะได้หรอ
ตำบลปราสาท
ทีมงานกลางแมว
เฮ้ยเฮ้ย
เสียนอย่างว่าสามแปดต่อยเอาว่าไป เออมาเบิ่งในการครับเป็นบุญบัง
อ่าเพิ่นว่าให้บอกซื้อเพิ่นออกไปแน่ทีมงานของผู้ห้า
เอาทีมงานของหมู่หาครับพี่น้อง
ถึงฐานแล้วนะครับ
ตอนนี้กำลังขึ้นฐานของหมู่หาเนาะ
นำโดยท่านอนันต์ประยงหอมท่านสวต
เบิ่งในการเรื่อยๆครับพี่น้อง
สมพร สะทอง และทีมงานกลางแมว
ตลาดสามหาครับพี่น้องสิพานบ่นี่สามหา โอ้ย <laughs> ตลาดว่าสามหาเนี่ยสูงโหดพี่น้องเอ้ยสิพานบ่ หมู่หานี่สิพานบ่นี่
โอ้ จักสิว่าจังไดเนาะ
ตลาดสามหาว่าซั่นเนาะเบิ่งด้วยกันครับ
เขามาจังสี่ก็ว่าจังสี่ละ
ตอนนี้เป็นทีมงานหมู่ห้า
บ้างต่อไปถ้ามีนะครับแจ้งด้วยนะครับแจ้งด้วย
อ่ะ
แจ้งด้วย
เบิ่งด้วยกันครับพี่น้องสิพานบ่
นะครับ ตอนนี้หมู่ห้านะครับ
โจจ้าโจจ้าโจจ้า
บ้างต่อไป มาแจ้งด้วยนะครับ
มาเบิ่งครับพี่น้องว่าสิพานบ่บางนี่ ฮะ
ตอนนี้อีซ้อยังนำอยู่นะครับ บอกว่า
เหลือให้แกอยู่หนึ่งบั้งเออชายหน่อยเมืองตะโกน
โอ้ทีมงาน บอกว่าเจ็ดแปดพี่น้องโอ้ตายฮา สูงแห้งครับอย่าว่ากันเด้อพี่น้องโอ้
บางคนบอกว่ากรรมการมาจากไส
เอา
บางกรรมการมาจากลูกหลานเฮาบ้านน้องหาเด้อ
ทีมงานหมู่ห้าครับพี่น้องเบิ่งกันเรื่อยๆอยู่ในฐานตอนนี้
ครับ อยู่แถวแถวนี้ละ
มีงานก็ติดต่อได้บ้านน้องฮะ
กำลังมาตกแต่งไฟครับเบิ่งบรรยากาศไปก่อนเนาะ
ลูกหลานแถวนี้ละเป็นกรรมการ
เออ ขอบคุณกรรมการ
สอง กรรมการสองฟังหวยนะครับ เดินใส่บริการได้นะ
ไม่มีหน้าที่ ออกมานะครับเพื่อความปลอดภัย
ราคาสองแปดเจ้าของบ้านมาเด้อพี่น้อง แต่ว่าไอ้ทีมงานอื่น มาตรฐานกว่า มาตรฐานกว่า
ให้เจ้าของฉบับยังเข้ามากับพ่อ
สร้างไฟครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตสถานณสถานที่แห่งนี้ มื้อนี้ลูกหลานทีมงาน จากหมู่บ้านหนองอาคูนนำมาไฟเข้าร่วมประเพณีขอให้ขึ้นสูงสูงขึ้นตรงตรงลงใกล้ๆได้เวลาหลายๆด้วยเถอะ สามสองหนึ่งไป
ไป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 โอ้
ไปลูกไป
ไป
เออ
ไป ห้ามไหล
ราคาคือตกแปรครับ พอ เบิ่งระบบคอทำงานครับ
สิเปิดบ่น้อนี่จะเปิดบ่น้อ ไว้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 เปิดแม่
เอ่อ เบรกลูกติดนะครับ
เอาเปิด ควันติดหน่อยหนึงครับพี่น้อง ใครแน่ พี่น้องสองร้อยผ่านแล้วเด้อผ่านแล้วครับพี่น้องสองร้อย
หกสิบผ่านไป
โอ้ สองร้อยหกสิบเลยพี่น้อง
เออ
เอาสามร้อยผ่านกันแล้วละ สองร้อย
เบิ่งกันไปนะครับ
สองร้อยเจ็ดสิบผ่านแล้ว
นี่เขาช่อง เดี๋ยวรอ ยังทำเวลา สามร้อยพอดี
เออสามร้อยพอดีเว้ย
สามร้อยพอดี
โอ้ย